ย้อนเวลาได้ก็ไม่เสียใจที่เลิกกับคนนี้ บ้านแหม่ม จินตหรา แก่ตัวไปมีคนเลี้ยงดูมีทั้งทีอยากได้แบบวิลลี่ แมคอินทอช อยู่ในวงการบันเทิงมากว่า 33 ปี เชื่อได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักอดีตนางเอกแหม่ม จินตหรา สุขพัฒน์แน่นอน เพราะเธอมีผลงานการแสดงมากว่า 100 เรื่องแล้ว ถามว่าในวงการบันเทิงอยู่มากี่ปีแล้ว แหม่มได้ตอบว่าประมาณ 33 ปี เข้ามาตั้งแต่ปลายปี 2527 หนังมีประมาณ 70 เรื่อง ละครประมาณ 90 กว่าเรื่อง ก่อนหน้าที่จะมาเป็นนักแสดงก็ถ่าย ถามต่ออีกว่าโฆษณาวันหนึ่งรับงานหนังละครพร้อมกันกี่เรื่องในยุคนั้น แหม่มได้ตอบว่าตอนเซ็นสัญญาเล่นหนังปีหนึ่งจะรับ 7-8 เรื่องต่อปี รับแบบเรื่องต่อเรื่อง พอหมดเรื่องนี้ทางไฟว์สตาร์ก็จะให้ไปเล่นกับผู้กำกับอีกคนหนึ่ง จะมีพระเอกคู่ขวัญคือพี่หนุ่มสันติสุข พอมาเล่นละครเราไม่มีทางรับได้เยอะเลย อาทิตย์หนึ่งเราก็จะได้แค่2เรื่อง เมื่อถามว่าหลายๆคนบอกว่าพี่แหม่มเป็นคนดุ แหม่มบอกว่าถ้าเกิดเป็นคนไม่สนิทกันพี่ก็จะนิ่งๆ พอเราไม่ยิ้มไม่อะไรเราก็จะน่าดุ อะไรที่ทำให้พี่หงุดหงิด แหม่มได้ตอบว่าบางทีก็คุยกันไม่รู้เรื่อง อย่างในกองถ่ายให้เรามารอนาน พอเราขอคิวก็ไม่ให้ แต่พอนัดมานัดเรามาแต่เช้า แต่ให้เรามารอนานเราก็ไม่เป็นไร แต่บางทีมันบ่อยไปมันก็เบื่อเหมือนกัน เราก็ไม่เคยไปวีนเขานะ แต่มันก็ทำให้เราหงุดหงิดในใจ ถามว่าเคยไปยืมเงินเพื่อนไหม แหม่มได้ตอบว่ามี พี่กอบสุขนี่พี่ยืมประจำ พอถึงเวลาเงินละครออกพี่ก็เอาไปคืนเขา มากสุดคือ 500,000 พี่เป็นคนค่อนข้างใช้เงินมือเติบ แต่ว่าไม่ได้เอาไปเที่ยวอะไรนะ เอามาใช้กันในครอบครัวนี่แหละ คือเงินในบัญชีมันมีนะ แต่มันไม่ได้เยอะอะไร เลยทำให้เราไม่เคยจับเงินหลักตั้งแต่เกิดมา จนถึงตอนนี้เรามีแฟนแค่คนเดียวจริงเหรอ แหม่มได้ตอบว่าไม่ ที่มีส่วนมากจะเป็นคนนอกวงการ คือหลังจากพี่หนุ่มสันติสุข พี่ก็มีแฟนเหมือนกัน แต่เป็นคนนอกวงการค่ะ โสดมากี่ปีแล้ว แหม่มบอกว่าตอนนี้สถานะโสดค่ะ 15 ปีแล้ว ตั้งแต่อายุ 38 แล้วค่ะ คือเราก็ไม่ได้ตั้งใจโสดนะ แต่พี่ไม่มีแฟนก็อยู่ได้นะ คือเราก็มีคนคุยบ้าง แต่พอมันไม่ใช่พี่ก็ชิ่งเลย สเปคพี่เหรอ หน้าตาก็ต้องดูดีหน่อยนะ ชอบคนขาวๆสูงๆ พี่หนุ่มไม่ใช่สเปคค่ะ แบบวิลลี่ได้อยู่ ถ้าโสดแล้วเป็นพ่อม่ายโอเคไหม ถ้าเป็นพ่อม่ายโอเค แต่ก็ต้องดูนิสัยใจคอกันก่อนว่าเป็นยังไง คือคนเราก็ต้องมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกัน ถ้าตอนนี้มีคนมาจีบโอเคไหม แหม่มได้ตอบว่าไม่เอาแล้วดีกว่า พี่ไม่อยากไปยุ่งกับใคร ไม่อยากไปดูแลใคร ถ้าเป็นเด็กๆมาชอบพี่ไม่เอาเลย เพราะว่าเราไม่อยากเลี้ยงเด็ก ไม่อยากดูแลใคร อยู่มาได้ยังไงโสดมา 15 ปี แหม่มเผยว่าเราก็มีงานทำ มีเพื่อนฝูงในวงการ ถ้าแก่ตัวไปพี่ก็มีน้องๆ มีหลานๆ พี่ก็มีไง จะออกจากวงการจริงเหรอ แหม่มได้ตอบว่ามันก็ไม่ขนาดนั้น เมื่อถามว่าเป็นคู่จิ้นกับพี่หนุ่มสันติสุขมานาน เวลาเห็นพี่เขาในทีวีเรามีนึกถึงไหม แหม่มได้ตอบว่าไม่เลย ถ้าวันนี้ย้อนกลับไปจะเลิกกับเขาไหม แหม่มได้ตอบว่าเลิก ไม่หรอก เพราะว่าเรารู้แล้วไงว่าการใช้ชีวิตมันไม่เหมือนกัน จริงๆแล้วพี่กับพี่หนุ่มเรานับถือกันเป็นพี่นะคะ พ่อแม่ครอบครัวเราสนิทกัน รู้จักกัน เพราะเขาไปเที่ยวกับครอบครัวพี่หนุ่มบ่อยๆ ทุกวันนี้ทำงานด้วยกันเราก็สบายใจที่จะทำงานกับเขา เรื่องอื่นๆเราไม่มีอะไรที่ต้องกังวลส่วนสาเหตุการเลิกกันมันเกิดจากการเบื่อหน่ายกันมากกว่า ตอนนั้นคบกันประมาณ 8 ปีค่ะ ถ้าจะมาถามว่าเพราะอะไรหรืออีกฝ่ายไม่ดีมันไม่ใช่ คนที่เปลี่ยนมันคือพี่ การใช้ชีวิตมันไม่เหมือนกันค่ะ